เอา ป๋าก็ได้ตี้แล้วนะครับ ไป เรียบร้อย อันนี้ก็จะเผาป๋านิลนะครับปี้น้อง ก่ำลังเอาขี้ออกเลยนี่ โอ้ เดี๋ยวเอาเกลือเข้าลูบ ลูบ ลูบ ลูบ
โอ้ย ดีแตก ดีแตก
อ๋อ ดีแตก ดีแตก ล้างน้ำก่อน เดี๋ยวหมักเกลือ เอาเกลือเข้าฟอก
เดี๋ยวก่อน เอาน้ำ เอาน้ำ
เอาเกลือเข้าพอก พอก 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 ป๋าครับ ก็ยัดเครื่องนะครับ ใบโหระพา ยัดตะไคร้เข้าปาก นั่น สามตั๋วแล้วนะครับนี่ ยัดตะไคร้เข้าปาก ป๋าเผาวันนี้
อ้าปากก่อนหน่อยนะ
ตอนนี้เอาเกลือเข้ามือ โมะ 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 ป๋านะครับ นี่ นี่ ป๋าเผาเกลือ ปลานิลนะครับ เผาเกลือ นี่ ป๋าตะ สุดยอดนะครับ สดๆ จากบ่อนะครับ เป็นๆ นะครับ นี่ ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
โดดลงน้ำจ๋ามือ
ใส่น้ำหน่อย บางไปหน่อย เออ นะ เอาเผาเกลือ เรียบร้อย เดี๋ยวเอามาย่างเลย มาแล้ว ไฟถ่านแดงๆ เลยครับพี่น้อง ลงมาแล้ว ดูคนย่างอะ ดะ หนึ่งตัวลงไปแล้ว สองตัวลงไปแล้ว เอาสามเลย มันเสียเวลา เดี๋ยวสุกอะ มันสุกพร้อมกั๋นเลย
งกเงกงกเงก
เอามา เอาใส่เลย ตัวที่สามลงไปแล้ว บาด รอนะครับ เดี๋ยวตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้องเนาะ ปลานิลเผาเกลือ กลับด้าน เอาเหียมด้านลงนะครับ ก็ยก เออ ปิ้นก่อน ปิ้นก่อน ปิ้นก่อน
ฝาหม้อจ๋า มันจะฝาหม้อ ฝาหม้อ สูงเท่ากัน นะ โอ้
ครับ ฝากั๋นกลับด้านนะครับ เอาฝาครับปิดกำ
ยอกได้เลย
เอา ป๋าก็ได้ตี้แล้วนะครับ ไป เรียบร้อย สุกเรียบร้อย กิ๋นครับ